เสื้อผ้าคนหยังข่อยสิมาอยู่กับเจ้าได้เลย อ้ายลองคิดเบิ่ง
ก็
อ้ายลองคิดเบิ่งว่าคนบ่เคยเห็นหน้ากัน แต่ว่าแบบมาเซอร์ไพรส์เลย พอสิได้ออกมาพี่น้องก็คัดไปจนจน
เออ
พ่อก็มาบอก
บ่อยากให้มาว่าซั่น
โอ้
เฮาเป็นอะไรกับเราเอาตัวเองรอดเฮาบ่คิดแนวนั้น
เออ เออก็ตายแล้วแบบนั้นเนาะ
เฮาเฮาคิดว่าแนวใดก็ได้
ครับครับ
ที่จริงเราก็มีความสาสามารถหลายคนแต่เฮาก็ถ้าว่ามีเฮาไปช่วยหนุนอีก
สามารถสูงแม่น แม่นแม่น
ดีใจเด้ที่
เออเป็นพี่เป็นน้องบ่ช่วยเหลือธรรมดาบ่บ่ว้าวครับแต่อันนี้ถึงขั้นว่า เอาใจใส่เป็นพี่เป็นน้องกันเลยนะครับเนาะทิ่มปะกันบ่ได้ว่าง่ายเนาะบ่เตียงเนาะ
บ่ได้แท้ๆเด้ คือคือเฮาไปสุรินทร์นี่ เฮาได้ความรัก
อื
ความอบอุ่นจากญาติผู้ใหญ่ทางนั้นนี่
ม ครับครับ
คือไปอยู่หั้นบ่ได้คิดว่าไปอยู่ต่างประเทศ
อื
คือคล้ายๆกับเมื่อยามบ้านยามพี่ยามน้องอีหลี
ม แมนแมนแมนครับโอ้อันนี้ครับ
อีหลีเด้พี่น้องความรู้สึกแบบซั้นอีหลี
ครับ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 
ที่แรกบ่อยากเฮ็ด YouTube เด้
อืม
<coughs> บ่อยากเฮ็ดอีหลี
บ่
เออโอ้ผมผมบ่เฮ็ดผมบ่เฮ็ดดอกว่ะ
<laughs>
เออผมบ่ถนัด
โอ้ยบ่ได้แล้วติ
เอาบ่บ่ได้บ่ตอบว่าคือบ่เตียงนี่สิมาตามชีวิตเจ้าตลอดไปนี่มันก็สิเป็นไปได้ยาก
อืมครับ ครับครับ แมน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 
เออบางเทื่อเอฟ ซี ในมุมหนึ่งที่ครอบครัวเรา
อืมเข้ายาก
เนาะเคลื่อนไหวอะนะเพิ่นก็อยากเห็น
ครับแมนแมนแมน
เอฟซีก็อยากเห็นก็เลยว่าเออบ่ได้ว่ะอีเมลเพิ่นก็มีอีหยังเพิ่นก็มีเอ้าเคลื่อนไหวตัวนี้แหละ
แมนแมน อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
สังเกตเบิ่งคลิปแรกมันบ่
ครับ
บ่เตียงเป็นคนถ่าย
อ๋อ เออเออเอาบ่
คลิปแรกเลยบ่เตียงเป็นคนถ่ายแล้วก็นำเสนอให้
โอ้ ครับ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 
แล้วต่อมาเพิ่นจัง เริ่มเริ่มเก่งขึ้นมา
อืมแม่นแม่นแม่นก็ถือว่าเก่งนะเพราะว่าบาต้อมเก่งพกคอมพกอย่างนำเนาะ
บ่ บ่เว้าอีหลีตอนนั้นน่ะ
บ่
คือเวลาออกคลิปออกหยังนี่นำเสนอนำเสนอบ่เป็นแต่ว่า
อืม
หมู่มาถ่ายแล้วเว้าให้หมู่แหละได้
อ่าเว้าให้ฟังนี่แม่นได้แม่นก็สังผมก็สังเกตอยู่เออบาต้อมลงคลิปนั้นนี่
แต่
บ่ค่อยเว้าดอกบ่ค่อยเว้าอยู่แล้ว
แกจะ เออ สิเป็นธรรมศาสตร์อ่ะนะเออเป็นธรรมศาสตร์กันเองคือว่าเว้าคุยกันเองนี่
เป็นธรรมชาติของเรา อา
ส่วนมากอะ
แม่นๆ
เอาง่ายๆซะส่วนมากจะเน้นกระทำหลายกว่าบ่ค่อยเว้า
อืม อ่าแม่นแม่นครับเห็นคลิปหลายคนคือกัน
อาศัยแต่เมียดำเนินรายการ
แม่น
ครับ
แล้วผัวนี่เป็นผู้
แม่น
อืมเออสาวสาวจ้อยนี่ที่เป็นกว่าได้เบิ่งแล้ว
เฮ็ดเวียก <laughs> เออ เราสิสร้างว่ากว่า
คลิปนี้สิยาวในเด้อเสือแบบเอาให้จบเนาะ
ให้เบิ่งให้เบิ่งเลยให้เบิ่ง
ครับผมครับผมครับผมให้ให้แล้วครับ
ยาว
จบอ่า
ให้ทุกคนแบบให้ทุกคนกระจ่างในคลิปนี้เลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ อัน <coughs> ข้อที่สองเนาะที่เอาตามที่เขาเพิ่งคอมเมนต์เนาะอ่ะสามก็สามเพราะว่าอันหนึ่งไปแล้วสองไปแล้วเนาะอ่ะสามสามนี่
ครับผม อ่าครับผม ครับ
ขามมานี่ ผมยังผมขามเรือมาเนาะผมขนของมาพร้อมเลยเด้
ครับ
แต่ลองพี่ลองคิดเบิ่งกันเป็นคนอื่นนะ คันเป็นคนอื่นคนบ่เคยเห็นหน้ากันหรืออยู่ซื่อๆคุณ
หอบเครื่องเสียงมาเลย
ข้ามมาหากันแล้วก็ขนเสื้อผ้าขนหยังข่อยสิมาอยู่กับเจ้าได้เด้ อ้ายลองคิดเบิ่ง
ก็
อ้ายลองคิดเบิ่งว่าคนบ่เคยเห็นหน้ากันแต่ว่าแบบมาเซอร์ไพรส์เลย มาแบบเซอร์ไพรส์อย่างนี้ผมกลับมาจากญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
อ่ากลับมาจากญี่ปุ่นอินอินเดียญี่ปุ่นนี่กลับมาปุ๊บ
ครับ
มีเวลาสามมื้อ ในการอยู่ไทย
ก็
ผมมาวันที่สามวันที่หกผมมาลาวหาบ่มันหาซะบ่หา
ครับ
หาแรงนี่มาถึงลาวปุ๊บมาแบบเซอร์ไพรส์นี่ชาวบ้านออกมาถ่าเต็มเลยเลย
อ๋อ
เต็มบ้านเลยเด้เต็มเดินบ้านเลย
สวรรค์ฮักเราอีหลีเดะ
แสดงว่าเฮามาจากเหตุงานแล้วปุ๊บมาไทย
แล้วให้สองมือ
อ่าไทยปุ๊บสองมือเฮาเฮาบ่ได้คิดไตร่ตรองหยัง
สองมือนี่ อ่าสองมือนี่ไปเช็คมือแรกไปเช็ครถ
คักเลยบ่
เช็กของบ่
หกล้อ
<chuckles>
เช็ครถหกล้อล่างรถหกล้อปุ๊บเอาลำโพงใส่รถเอาเสือเอาอีหยังใส่รถมาเลย
ตอนนั้นเฮาฮู้บ่ว่าเฮาสิขนของอย่างยิ่งยิ่ง
เอาสิมาเนี่ยบ่เคยบ่เคยมาเลยบ่ฮู้
ยิ่งใหญ่มานี่ว่าต้องเฮ็ดอะไรแน่
บ่ฮู้
เฮาก็สิคิดว่าเออเฮาสิไปบ้านนั้นเมืองนั้นคือบ้านเฮาน่ะบ่
น่ะน่ะคือบ่ฮู้เลยหนึ่งข่อยบ่ฮู้เลยเด้ว่า
โอ้โห ก็โหดร้ายอีหลี
ทางมาเท่าใด
ครับ
จากบ้านข่อยสิแล่นทางใดมาแล่นตาม จี พี เอส มาสุดท้ายได้ออกมาตอนสองทุ่มกว่าสิได้ออกมาพี่น้องก็คัดไปจนจน
เออ
พ่อก็มาบอก
บ่อยากให้มาว่าซั่นเนาะ
โอ้
เออป้าก็บอกลุงก็บอกว่าเออมึงอย่าเฮ็ดจังซี่แม่บ่เคยมีเด้นี่มึงต้องไปเบิ่งก่อน
ครับ เออแมนครับแมน
ไปเบิ่งบ้านเมืองเขาก่อน
ฮ้องมาเลย
ครับแมน
เขาก็ว่าเอ๊ะเขาคุยกันแล้วโอ้ชั่วชั่วอืมอย่านะอย่าจังซั่นจังซี่มา
หลายคนก็สิบ่เชื่อแหล้วเนาะ
เออสุดท้ายก็เลยว่าอ่ะจังอืมสุดท้ายก็จังซี่ว่าอืม
อืมโอ้บ่เชื่อครับบ่เชื่อครับ อืมผมก็บ่เชื่อ
แต่เพิ่นก็เชื่อ
เขาก็ว่า
เชื่อสาวจ้อยว่าซั่นซะ
อืม อ้อความศรัทความศรัทธาเนาะ
เขาก็ว่าโอเคเดี๋ยวคอยสิ
บ่เตียงเนาะความศรัทธา
อ่ะ คอยว่าขอเทื่อสุดท้ายเด้อสิขอขัดใจพี่น้องสิเป็นคนสุดท้ายขอ
ครับ
เทื่อสุดท้ายซะ
อื
สิขอขัดใจเพิ่น
มอ่า
มาตอนสองทุ่มครับรถหกล้อมันก็หูอยู่แล้วเนาะหกล้อขับได้อยู่หกสิบมืด
แม่น
มาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมาจอดนอนอยู่ในโค้งคำสอยตอนตีสอง
อ๋อครับ
วันนี้ออกจากนิคมคำสอยตีสี่ มาหอดด่านมิตรภาพเก้าโมง พอหอดด่านมิตรภาพปุ๊บให้ผู้ใหญ่บ้านพ่อเฒ่าไปเล่นเรื่องให้
มันสายบ่ไปแลก
ครับ
บ่าวเฒ่าไปเล่นให้
นั่นน่ะ
อ๋อ
ตำรวจก็ว่า ตำรวจนะลูก
ในบ้านนี่เพิ่นน่ะ
อืมในลูกตำรวจว่าโอ้ขามบ่ได้จังซั่นจังซี่ว่าเออคนจังซี่นะโอ้ขามบ่ได้
โอ้ เออเออ ครับอ่ารู้แล้วบาดเนี่ย
อืมบ่ขามบ่ได้เอาจังไดเนาะกลับมาตั้งหลักใหม่
กลับเมืองสุรินทร์พุ่นน่ะ
บ่กลับมาจอดโทรหาบริษัทนั่นโทรหาบริษัทนี่โทรหา โทรหาลูกน้องเก่า
ครับ
ลูกน้องเก่าผมนี่หมอนี่นี่แม่เป็น แม่เป็นตมอยู่นครพนมแต่หมอนี่นะ
อืม
ไปเรียน high school จบจากอเมริกา
ครับ
อ่าแล้วก็จบจากอเมริกาแล้วหมอนี่กลับมาแล้วมาสอบพาณิชย์นาวีได้
ครับ
แล้วดันมาฝึกงานอยู่กับข่อย
โอ
ความโชคดีของคน
้ยเอ
เออ
อสุดยอด
เออ
เลยเลยหูว่า
โอ้
ยังมีอีกจุดหนึ่ง
ต่อ ครับ
ที่เราสามารถเอาข้ามได้
อื
ก็คือไปทางเรือแล้วเหมาเรือเลยเขาจั่งซี้
ม
พริกไหวล้วนๆเลยนี่
อืมโอ้โต
วันนี้ก็เลยมาติดต่อมาตอนเที่ยงปุ๊บโอเคติดต่อเรือเลย ตกลงค่าภาษีตอนนั้นหกพัน
อืม
อืมหกพันบาท ค่าเหมารถฝั่งลาวอีก
ครับ
สองพันอ่าหกพันบาทรวมค่าแบกตู้ลำโพงเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเอาลงมาเลี่ยงให้หมดพวกนี้มันเป็นของมือสอง
ปอ ครับ อ๋อ
มันของมือสองเขาต้องเฮ็ดใบซื้อใบ
อ๋อใบซื้อขาย
ใบซื้อเอ่อมันก็บ่เชิงว่าใบซื้อขายดอกใบที่แบบว่า
ใบเคลื่อนย้ายบ่ รับรองว่าเป็นของเจ้าอีหลี
รับรอง เออเอาใบที่ว่า คือเราไปแจ้งขอใส่เสียงอยู่อบตน่ะ
อ๋อ
อ่าโค้ดโค้ดของเครื่องเสียงน่ะมันจะมีโค้ดโค้ดใน
เออขอยะเออโอเคแม่นแม่นแม่น
power amp
ครับผมแมนอ่าว่าเออมันมันต้องไอ้เลขนี้เลขนี้
อ่านั่นล่ะเช็คได้ อ่าเลขนี่เพราะว่าแอม
อ่าให้ตรงกัน
แอมทุกอย่างมันอยู่ใบภาษีมันอยู่ในแอมอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอ่าอ่าเขาจะตรวจสอบได้ว่าเป็นของไทยแท้
ครับมาโอเคครับแมนแมน แมนแมนแมน
มันบ่คือ
เออเออ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ลาวเด้อเขียนมาของไทยแต่บ่มีใบเสียภาษีแปะข้างๆอ่านี่เห็นบ่บ่มี
เออครับ ทั้ง <laughs> ครับบ่มีบาร์โค้ดบ่มีเลข
คิว อาร์ code แปะนี่เห็นบ่จังซี่เห็นบ่บ่มีแต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทยเด้
อ่าครับแมนแมนบ่มีหม้อกอ แมนบ่มีหม้อกอ
แต่ว่าบ่มีใบน้อยๆหนึ่งมอกเขียนอยู่ข้างๆเพื่อที่จะ
อ่า อ่า แมนแมนแมนครับโอ้หลัง
เช็คได้เข้าใจความหมาย
หลังจากนั้นคือรอบแรกคือพลาดบ่ได้ก็ยังบ่ย่อท้อ
บ่ท้อ
อ่า
ไหนๆก็มาแล้วเมียกับกระวนกระวายโทรนำ
ครับ อืม
จนจนก็เลย
ทางพี่กับฮ้นบ่ทางพี่เบิ่งทรงนี่เนาะ
ให้ให้ตลอดแหละ
ฮ้นฮ้นฮ้นชาวบ้านก็มาถ่าอยู่ถ่าเบิ่ง
อื มครับ อืม
บอกว่าสี่โมงเขาสิเออบ่เกินสี่โมงก็ถึงที่ไหนได้
ครับ
กว่าสิข้ามได้ประมาณ ห้าโมงแลง
แล้วเรื่องแล้วทางไทยฮะ
อืมคุกข้ามมาห้าโมงแลงเลยมื้อนั้น
ครับ
กว่าสิเอาแบกลงจากรถได้เลี่ยงเอาของเลี่ยงป๊อดคนก็บ่เคยเห็นเนาะ
ครับ
คนไผก็
เอาวงดนตรี
อันอันจะจะ
บ่เคยเห็น
วงดนตรีวงหนึ่งเนาะ
คนน่ะนะ จะคนเอาของขึ้นมาฟังพี่นะ
คนอยู่นั่นล่ะ คนคน
โอ้จ้างเขา
อ่าคนไทย
อ
คนไทยแบืกแบกลงหาคนแล้วไอ้ลองคิดเบิ่งว่าตู้ลำโพงเขาแบกผู้เดียว
ม ครับครับครับ อ๋อแมนแมนโอ้ยเอ็มตัวเดียวผมก็
เดี๋ยวสิ
คือเฮาเลยหามสองเนาะ
เออโอ้